สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเย็นๆกันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยวันนี้ผมใส่เสื้อสโมสรสเปอร์มานะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสเปอร์เนี่ยมีแน่นอนนะครับแฟนสเปอร์หลายๆคนเนี่ย ผม เห็นในคอมเมนต์ละ ผมพยายามที่จะจัดข่าวให้นะครับแต่ว่าช่วงกลางวันบางทีมันมีงานนะครับก็เคลียร์ไปทีละอย่างเอานะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยโอ้โห คือมันพลิกไปพลิกมาจริงๆนะเรื่องบางเรื่องนะครับถ้าอย่างวันนี้สเปอร์เนี่ยโฟกัสอะไรโฟกัสที่ดีลมกราคมนะครับล่าสุดนะครับคอนเต้ก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นสองคนในเดือนมกราคมนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ คือคนจัดการคือแดนนี่เลวี่นะครับแต่ว่าคอนเต้เองเนี่ยก็คาดหวังไว้ว่า เดี๋ยวค่อยเล่าเออเดี๋ยวค่อยเล่านะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลเรื่องราวของความเก่งกาจของมิเกลอาเมรอนทำไมอาเมรอนถึงเก่งอ่ะและใครเป็นคนแนะนำนะครับ เรื่องราวของเอลลิงฮาลันนะครับไม่ได้มีส่วนกับฟุตบอลโลกริยาดมาเลสด้วยนะ เขาจะทำอะไรต่ออันนี้น่าสนใจมากเลยนะ การรักษาความฟิต เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับเออเดี๋ยวคอมเมนต์ของแฟนบางท่านนะครับคิดว่าผมเป็นแฟนแมนยูนะจริงๆแล้วผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะไอ้คอมเมนต์ข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องของข่าวนะครับไม่เกี่ยวกับความชอบนี่ผมแฟนลิเวอร์พูลนะบอกไว้ก่อนนะ เรื่องราวของ อ่าใครโอ้หลายๆสโมสรนะครับ วันนี้พยายามเรียงเวลาของข่าวที่ออกมาใหม่ให้ ตอนนี้มันหมดละนะครับเดี๋ยว ไล่ไปฟังทีละข่าวแล้วกันขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลก่อนนะครับ วันนี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับบทความของอ่าซาฮันกามันดาลนะครับหรือเรียกว่าชื่อเรียกว่ามันดาลนั่นแหละนะครับ ก็วันนี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะครับต้องการเซ็นสัญญากับแฮร์ริสันเอชบี แฮร์ริสันเอชบีคือใครนะครับก็เป็นนักฟุตบอลชาวสกอตแลนด์นะครับเล่นตำแหน่งกองหลังให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แอชบี้เนี่ยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออนาคตเนี่ยเติบโตเป็นทีมชาติสกอตแลนด์แน่นอนนะครับเพราะว่าติดทีมเยาวชนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาโฟกัสกันที่แอชอาร์แฮริสันแอชบี้กันนะครับสโมสรนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะครับต้องการเซ็นเจ้าหนูของอ่าเจ้าหนูเด็กคนนี้กองหลังของเวสต์แฮมคนนี้ เวสต์แฮมพยายามที่จะรักษาเขาไว้นะแต่ดูเหมือนว่า อ่าตอนนี้นิวคาสเซิลมันยังทำข้อตกลงกับแอชบี้ไม่ได้นะครับนิวคาสเซิลไม่ยอมแพ้ในการเซ็นสัญญากับแอชบี้เนื่องจากเห็นอนาคตที่น่าคือน่าจับตามองมากเลยเด็กคนนี้เก่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ แอชบี้จะออกจากนิวคาสเซิลก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนื่องจากเขาก็หงุดหงิดเหมือนกันไงไม่ได้เล่นชุดใหญ่ให้กับขุนค้อนเลย จริงๆอะขุนค้อนนี่เขามีนักเตะเก่งๆหลายคนนะแต่ถ้าแอชบี้มานิวคาสเซิลในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่า อาจจะได้มีโอกาส เล่นสลับกับคีแรนทริปเปียร์ ซึ่งเป็นแบ็คขวาหมายเลขหนึ่งนั่นก็หมายความว่าแอชบี้อาจจะเป็นนักเตะที่เล่นตำแหน่งวิงแบ็กได้นะครับก็นี่คืออนาคตที่ดีเลยแหละที่นิวคาสเซิลเสนอสัญญาให้เขาจำชื่อนี้ไว้นะครับแฮร์ริแฮร์ริสันเอชบี้เป็นกองหลังของเวสต์แฮมยูไนเต็ดรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอายูซูฟามูโกโก้กันนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะถ้าใครไปดูในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษเนี่ยท่านจะเห็นเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับคือยูอามูโกโก้เนี่ย สามารถย้ายทีมได้นะและถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยพูดว่ากองหน้าวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับแหล่งข่าวจาก Sport Bild นะครับรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตลาดเดือนมกราคมนะครับทั้งสองทีมนี้นะ อาจจะยื่นข้อเสนอ ยี่สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ ในการเซ็นสัญญากับมูโกโก้เลยนะครับทีนี้เนี่ย มันมีค่าจ้างรายปีนะครับก็คือเอาง่ายๆนะถ้าเซ็นสัญญากับมูโกโก้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขารับหกล้านปอนด์ต่อปี มันถือว่าน้อยมากเลยนะแต่ถ้ามาอยู่กับแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยและโอกาสที่มากกว่านี้ในการเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่อะไรประมาณนี้นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ wonderkid วัย สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเท่านั้นทีมอื่นเขาก็ตามมูโกโก้ด้วยเช่นกันนะครับยังมีอีกคนนึงนะเขาเรียกกันว่าเป็นคู่หูของมูโกโก้ก็คือนิคลาสเดี๋ยวนะผมต้องอ่านนิดนึงนะ เพราะว่าพอผมอ่านชื่อปุ๊บแล้วไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้จะตอบไงดีเหมือนกัน อ่านิคลาสฟูครักนะครับนิคลาสฟูครักก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฟุตบอลชาวเยอรมันนะกองหน้าของเบรเมนเนี่ยเขาก็บอกนะว่า จริงๆแล้วนะมูโกโก้นี่เก่งมากเด็กคนนี้พัฒนาอย่างมหัศจรรย์เลยไม่รู้ไปเกี่ยวไงเขาอาจจะเป็นคนสนิทกันเอาง่ายๆนะ เขาบอกว่าเด็กคนนี้มหัศจรรย์นะครับและใครก็ตามนะครับที่เซ็นสัญญากับเด็กคนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณมีตัวรุกที่ยอดเยี่ยมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ของกองหน้าอีกคนหนึ่งของเบรเมนก็คือนิคลาสฟูคลักนะครับก็จริงๆนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยี่สิบหกล้านปอนด์ถ้าจะไปฉีกสัญญาของเบนจามินเซสโก้มันต้องใช้เงินประมาณหกสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณห้าสิบสองล้านปอนด์ เนี่ยต้องชั่งน้ำหนักแต่มูโกโก้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นข่าวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องรอดูนะครับสถานการณ์ตลาดนักเตะมันต้องรอวันที่หนึ่งมกราไงแต่ตอนนี้ มีการคุยเรื่องค่าตัวค่าฉีกสัญญากันไปแล้วนะครับนี่นะครับดีลมันถึงสำเร็จได้เร็วนะครับและบางดีลก็เซ็นล่วงหน้ากันไปแล้วนะครับหลายๆทีมอ่ะนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลลุ้นกันมูโกโก้ ยี่สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับวันนี้นะครับเอริก เทนฮากก็พยายามที่จะคุยถึงเรื่องราวของอามัดเดียโรนะครับ คือตอนนี้เองเนี่ยอามัดไปอยู่กับซันเดอร์แลนด์ แต่เผอิญนะ การไปอยู่กับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาเล่นดีมาก เล่นดีมากจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ จริงๆอ่ะ ตัวของนักเตะอีกคนนึงนอกจากตัวของอ่าใครนะไอยังมีฮันนิบาลเมชบี้อีกที่อยู่กับเบอร์มิงแฮมแล้วเล่นดี อามัดอยู่กับอ่าซันเดอร์แลนด์ก็ยิ่งดีกว่าดังนั้นนะครับมันอยู่ที่ทีมที่ถูกโฉลกด้วย เอริก เทนฮากตอนนี้นะเขายอมรับละว่าอามัดเนี่ยทำไมแมนยูต้องเซ็นมาสามสิบเจ็ดล้านปอนด์ทำไมต้องเซ็นเพราะว่า อามัดมีพรสวรรค์สมควรได้รับการเล่นฟุตบอลในระดับที่สูงกว่านี้มากกว่าแพทริกโรเบิร์ตตอนนั้นนะครับแพทริกโรเบิร์ตก็อาจจะเป็นหนึ่งใน นักเตะที่เมื่อก่อนเนี้ยใครก็อยากได้นะครับแต่ว่าวันนี้แมนยูเซ็นอามัดมาเนี่ย เขาถูกโฉลกกับซันเดอร์แลนด์นะครับอ่ะไม่ขายให้เขาไปเลยล่ะเออเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้นะ อันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ตัวของเอริก เทนฮากเนี่ยติดตามนักเตะที่ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับอามัดเล่นดีอ่าใครคนนึงนะฮานิบอลกับเบอร์มิงแฮมก็เล่นดีนะครับใครหลายๆคนเล่นดีหลายๆคนเลยก็น่าจะได้รับโอกาสทีมชุดใหญ่บ้างแต่ผมมองจากอามัดแล้วเนี่ยน่าจะยากไม่รู้จะลงตรงไหนนะครับ แค่มีโรนัลโดอยู่ก็ไม่น่าจะลงตรงไหนละนะครับยกเว้นเขาไม่ลงสนามเขาเจ็บกัน ดังนั้นอามัด แสดงความเป็นอัจฉริยะให้เอริก เทนฮากเชื่อถือได้นะครับก็ต้องรอดูกันนะสำหรับโอกาสการเล่นชุดใหญ่แมนยูเรื่องของอามัดประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับแต่ไม่ใช่ถูกขายเมื่อเช้านะ คือถ้าใครไม่ได้ดูข่าวแมนยูท่านไปดูย้อนเลยครับแม็กควาย จะถูกขายในซัมเมอร์หน้าเอาตรงนะซัมเมอร์นี้เขาบอกละถ้าไปได้ไปเลยแต่ถ้าไม่ไม่ไปก็รอหมดสัญญาแล้วไปนะครับทีนี้แฮร์รี่แม็กควายนะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์หักมุมเลยนะนักข่าวผมเชื่อว่าเขาถามเรื่องอื่น เขาถามถึงเหตุเหตุการณ์ที่คานอสนะครับคานอสเป็นแหล่งท่องเที่ยวไง คือแม็กควายก็โดนตำรวจจับนะครับฐานทำร้ายเจ้าที่ตำรวจอะ ที่มันอ่าเมืองคานอสมันอยู่นอกนอกอ่ามันเป็นที่พักของประเทศกรีซเขานะครับในในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับและทีนี้เนี่ยตัวของแม็กควายเนี่ยได้อุทธรณ์โทษนะครับไอ้ที่ไปทำร้ายอะไรเนี่ยที่เกาะคานอสเนี่ยอ่ะที่เกาะซีลอส เมืองคานอสอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปเถอะแล้วแต่เกาะเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยการอุทธรณ์เขาสำเร็จนะคือแม็กควายไม่มีประวัติอาชญากรรมและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความช่วยเหลือดูแลอยู่นะครับทีนี้แม็กควายให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์เลยบอกว่า สิ่งที่พูดเกี่ยวกับที่ที่ที่มิโคนอสเนี่ยเขาบอกว่าแม็กควายไม่เคยเสียใจเลยนะเพราะว่าเขาช่วยอ่าช่วยน้องสาวแล้วก็แฟนที่ไปเที่ยวด้วยคือคนแถวนั้นนะอาจจะทักทายหนักหน่อยแต่ว่าเผอิญเนี่ยมีเรื่องไงมันก็เลยไม่จบไงก็เลยเป็นที่ต้นเหตุของการขึ้นทรงขึ้นศาลแต่ว่าศาลก็ยกฟ้องนะเพราะว่าแม็กควายไม่มีประวัติอย่างนั้นนะครับแต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำนะเออเอาเป็นใครใครก็มีอารมณ์อย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาไงก็ อีกอย่างนึงนะแม็กควายบอกเลยนะที่คานอสแหล่งท่องเที่ยวอ่ะ ไม่ได้มี ไอ้ใครรักษาความปลอดภัยเลยแสดงว่ามีเรื่องใครอยากมีเรื่องก็มีอย่างนี้เหรอก็มันต้องมีหน่วยรักษาความปลอดภัยอย่างโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกไม่มีเลยนะก็ว่ากันไปนะครับ แม็กไกวก็อธิบายประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันนะครับก็วันนี้นะ หลายๆคนแม้กระทั่งโรเบโตคาร์ลอสบอกเลยว่าถ้าทีมชาติอังกฤษนะไม่ใช้เทรนต์นะ ก็ส่งมาที่ทีมชาติบราซิลเลยนะครับโรเบโตคาร์ลอสครับตำนานสโมสตำนานทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ของลิเวอร์พูลแล้วก็แฮร์รี่เคนกองหน้าของทีมชาติอังกฤษเนี่ย คือบอกเลยว่า เขาเป็นสองผู้เล่นที่ควรอยู่ในทีมชาติบราซิล สองคนนี้ควรอยู่ในทีมชาติบราซิล โรเบโตคาร์ลอสกล่าวว่าเซาเกตเนี่ยต้องให้โอกาสตัวของเทรนต์มากๆรวมถึง ต้องดูแลความฟิตของเคนดีๆนะครับเพราะว่าทำไมพูดอย่างนั้นนะเขาบอกว่าเคนในเวลานี้นะครับนอกจากรับบทหนักในเกมระหว่างสโมสรแล้วเขายังจะต้องรับผิดชอบในเกมกับทีมชาติอีกอีกในฐานะกัปตันทีมแต่กัปตันทีมจริงไม่รู้เป็นเฮนโดป่ะนะ ทีนี้เนี่ยโรเบโต คาร์ลอสก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วทีมชาติอังกฤษเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่มีคุณภาพดีและเป็นนักเตะระดับโลกทั้งนั้นผมจะบอกว่าเคนและเทรนต์มีคุณภาพมากมายเมื่อคุณอยู่ในทีมเมื่อมีเขาอยู่ในทีมคุณต้องใช้เขานะครับอย่างไรก็ตามนะครับคาร์ลอสเองเนี่ยก็ตอนนี้นะทำงานอะไรอยู่เขาทำงานกับฟีฟ่ารับบทบาทเอกอัครราชทูตนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ถูกสัมภาษณ์นะครับแล้วเขาก็ตอบมาตรงๆเคนกับเทรนต์ เล่นทีมชาติบราซิลได้เลย นะครับก็แจ้งให้กับแฟนๆทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เ เรื่องราวของ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผมผมไล่ข่าวทีละแยกๆไปนะ ฮาลัน คือทีมชาตินอร์เวย์ฮาลันเนี่ยไม่ได้เอ๊ะฮาลันทีมชาติอะไรเนี่ยนอร์เวย์ป่ะ ฮาลันเอ่อเอลลิงฮาลันนะครับทีมชาติเดี๋ยวนะนอร์เวย์โอเค คืออย่างนี้ครับฮาลันเนี่ย จะพักผ่อน ในช่วงแข่งนัดสุดท้ายเสร็จนะเขาพักผ่อนเลย แล้วจะตามไปที่แคมป์ที่อาบูดาบี ในวันที่ห้าธันวาคม นะครับ คือตอนนี้เป๊ปจะให้เวลาในช่วงสามสัปดาห์เนี่ยในการที่จะไปผ่อนคลายแล้วไปเจอกันในวันที่ห้า ธันวาคมที่อาบูดาบีเพื่อเก็บตัวในที่อุณหภูมิที่อบอุ่นนะครับรวมถึงริยัดมาเลสด้วยนะครับทั้งสองคนจะได้รับ พักผ่อนในช่วงเวลาสั้นๆ คือตอนนี้ฮาลันเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ยครึ่งครึ่งช่วงแรกก่อนฟุตบอลโลกเนี่ย ยี่สิบสามลูก แล้วถ้าเกิดฮาลันเนี่ยในขณะที่คนอื่นไปแข่งฟุตบอลโลกกันเหนื่อยล้าฮาลันสามสัปดาห์พักเต็มๆพร้อมกับริยัดมาเลส ใครได้ประโยชน์สูงสุดนะครับนั่นก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไงนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าการที่เป๊ปเนี่ยให้ฮาลันพักขนาดนี้ เลขสองเขาจะยิงหนักขนาดไหนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเซโลเบียซ่ากันนะครับก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดนะครับกำลังจะเข้ารับตำแหน่งใหม่นะครับแทนบีโฟรีนะครับก็จริงๆนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ทีเรื่อง สโมสรบอร์นมัธเนี่ย มีเจ้านายใหม่ที่เพิ่งเทคโอเวอร์ไปชื่อชื่อว่าบิลโฟรี เขาไปคุยกับ อ่าในเขาเรียกว่าประธานสโมสรคนใหม่เนี่ยไปคุยกับมาเซโลเบซ่าแล้วที่ลาสเวกัสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านจะคุยในสัปดาห์นี้แต่เคยติดต่อมาก่อนละ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะเปลี่ยนสกอตต์ปาร์เกอร์ออกไป นะครับก็คือคือจริงๆแล้วปาร์เกอร์นี่ผมไม่แน่ใจว่ายังยังยังอะไรยังไงนะแต่ว่าบอร์นมัธมีแผนที่จะใช้มาเซโลเบซ่าผมบอกเลยว่านักเตะวิ่งกันสนุกแน่นะครับอ่ะโอเคแจ้งให้กับแฟนๆที่เป็นแฟนของมาเซโลเบซ่าทราบบอร์นมัธจะตั้งเขาประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้กันนะครับล่าสุดนะครับก็คอนเต้ก็ยอมรับนะครับว่าเรายังต้องจัดการสถานการณ์ที่มันยากๆอยู่นะคอนเต้กล่าวว่าเวลานี้นะครับแฮร์รี่เคนเป็นผู้เล่นที่เล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมากที่สุดกว่าทุกคนในทีม คือนัดไหนก็ตามต้องมีเคนอะ และที่สำคัญก็คือสเปอร์จะจัดการเรื่องราวของเคนได้ดีไหมเพราะว่าสัญญาก็ยังไม่ต่อและถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาแล้วแฮร์รี่เคนได้รับบาดเจ็บล่ะ ต่อไปเนี้ยคอนเต้จะเลือกใช้กองหน้าคนไหน นี่คือ key man ที่ค่อยๆหายไปทีละคนนะครับคอนเต้ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้เขาถ้าเป็นเขาเป็นเซาเกตนะเขาก็เลือกแฮร์รี่เคน แต่อย่างไรก็ตามนะครับเคนเนี่ย ลงสนามบ่อยมากแทบไม่ได้พักเลย ในสื่อเขาบอกว่า ทุกคนเป็นห่วงเคน และแถมเล่นทุกนัดเล่นให้กับสเปอร์เนี่ยแทบทุกนัด และยังไปเจอฟุตบอลโลกอีกถ้าเกิดเล่นทุกนัด สภาพร่างกายของเคนจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คือฮาลันเนี่ยไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกไงเขามีเวลาพักอย่างน้อยสามสัปดาห์ นะครับแล้วค่อยไปสมทบที่อาบูดาบี ฉะนั้นร่างกายใครดีกว่ากันล่ะดูโจทย์ก็รู้แล้วนะครับว่าเคนร่างกายก็จะดีน้อยกว่าฮาลันฮาลันได้พักอย่างเดียวเลยนะครับก็ต้องหาทางออกที่เหมาะสมคอนเต้ก็บอกนะครับว่าสัญญาของเขาก็จะหมดในเดือนในเดือนมิถุนายนนี้ซัมเมอร์ที่ถึงเนี้ยแล้วก็ยังจะต้องมาจัดการปัญหาแถมซื้อใครไม่ได้แต่ว่าตอนท้ายนะ มีข่าวดีนะครับสรุปนะครับแฮร์รี่เคนต้องระมัดระวังในการใช้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับล่าสุดนะครับตัวของมิเคลอาร์เตต้านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า ตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงก็คือการทดแทนผู้เล่น ซาก้านะครับได้รับบาดเจ็บนะครับในเกมกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อสองสัปดาห์ก่อนแต่ว่าเขายังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเกมฟุตบอลโลกที่ต้องไปลงอีกอะแล้วถ้าเกิดซาก้าเจ็บในช่วงฟุตบอลโลกแล้วเจ็บยาวล่ะใครจะรับผิดชอบต่อนะครับ ในสื่อเขาเขียนไว้ว่าอาร์เตต้าจะต้องเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่ที่เก่งกาจระดับเดียวกับบุคโยซาก้า ซึ่งตอนนี้นะรายละเอียดในการเซ็นสัญญาต้องดูในตลาดเดือนมกราคมเพราะว่า ดีลเนี่ยที่อาร์เซนอลเป็นข่าวอยู่อะหลายคนนะครับแต่ต้องหาคนที่ช่วยบุคโยซาก้าแจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซิวินโยกันนะครับซิวินโยก็เป็นต้นสังกัดเขาคือแมนซิตี้นะ ปัจจุบันนี้ถูกปล่อยให้สโมสร พี เอส วี ไอโอเฟนเนี่ยยืมตัวไปนะครับอ่า เดี๋ยวนะอ่านว่าอะไรเนี่ยซาวิโอนี่ไม่ได้อ่านว่าซิวินโยขออภัยนะครับ ซาวิโอคนนี้นะครับก็ยิงประตูที่สองให้กับ พี เอส วี ไอโอเฟนแล้วนะครับและที่สำคัญคือแมนซิตี้เนี่ยได้จับตาพัฒนาการของเด็กคนนี้มาตลอดนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาปล่อยให้ พี เอส วี ยืมเนี่ยเพราะเหตุผลเพราะความสนิทของอ่า City Group นะครับซึ่งลงทุนไป หกจุดห้า ล้านยูโรบวกส่วนเสริมอีกหกล้านยูโรเพื่อเซ็นเขาและปล่อยให้ยืมนะครับจริงๆอ่ะตัวของซาวินโยเนี่ยก็ เกิดในปี สองพันสี่ เนาะแล้วก็เป็นหนึ่งในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากเอาไม่ใช่ของแมนซิตี้เขานะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนซิตี้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเตโอ แทโรแทนแทนลอนโกนะครับมาเตโอแทนลอนโกคือใครนะครับดันดันลังโก้ป่ะน่าจะเป็นทันดันดองโกนะครับคือเด็กคนนี้อายุ สิบเก้า ปีนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินาเล่นตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรโรซาริโอเซนทันนะครับอายุ สิบเก้า ปีนะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับล่าสุดนะครับ สโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ได้บรรลุข้อตกลงแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับกับสโมสร อาร์อาโรซาริโอนะครับก็สปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าเด็กคนนี้มาร่วมทีมนะครับก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้กันนะครับวันนี้เขาได้พูดถึงสัญญานะครับคอนเต้ยืนยันนะครับว่าสัญญาเขาจะหมดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับเรื่องราวของการต่อสัญญาเนี่ยต้องประเมินกันอีกทีมันเป็นเรื่องสำคัญนะกับช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยแต่เราจะต้องปรับปรุงบนวิถีของเราต่อไปนะครับก็คืออ่าคอนเต้ก็ยอมรับเนาะมันก็มีวิถีของสเปอร์อยู่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าสเวนอุลไลกันนะครับเดี๋ยวมันอ่านถูกไหมเนี่ยผมเนี่ย <laughs> คือชื่อนักเตะนี่เป็นปัญหามากเลยเนาะอ่าอูริชอูริชนะครับขออภัยนะครับ อ่าสเวนอูริชนะครับเขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นนักฟุตบอลชาวเยอรมนีนะครับกองหลังอ่าขออภัยนะครับเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรไบเยิร์นมิวนิก อ่าแล้วก็ สัญชาติเยอรมันเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นทีมชาติเยอรมันด้วยหรือเปล่าผมไม่ได้เช็คชื่อเขานะทีนี้อูริชเองนะครับได้ขยายสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกไปอีกหนึ่งปีถึงปี สองพันยี่สิบสี่อูริชกล่าวว่า วันนี้ผมมีความสุขกับไบเยิร์นมิวนิกมากนะครับด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายรวมถึงนอยเออร์ด้วยทำให้ผมเติบโตนี่คือสิ่งที่พิเศษสำหรับชีวิตเขานะครับก็ยินดีกับเจ้าตัวด้วยนะครับก็คือสเวนอูริชนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงค์เซมโบกันนะครับแฟรงค์เซมโบคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวแคเมรูนนะครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ให้กับสโมสรนาโปลีนะแล้วก็ทีมชาติแคเมรูนด้วยนะครับแฟรงค์ซิมโบนะครับเป็นกองนักเตะเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับก็สวมเสื้อหมายเลขเก้าสิบเก้านะทีมชาติแคเมรูนสวมเสื้อหมายเลขสามนะครับก็วันนี้นะครับล่าสุดเลยคือสโมสรนาโปลี ได้ขยายสัญญาของผู้เล่นคนนี้ออกไปนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับก็ยินดีกับนาโปลีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิคไฮรอมูริกกันนะครับมิคไฮรอมูริกปีกของชัตเตอร์โนเนตนะครับล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับยังคงติดตามสถานการณ์นี้อยู่นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลจะต้องทุ่มเงินสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออเรียนซูอาเมนี่กันนะครับล่าสุดนะครับเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับในช่วงของการย้ายทีมนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาโน้มน้าวตัวของออเรียนซูอาเมนี่นะให้ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยซูอาเมนี่เนี่ยสนใจเพียงเรอัลมาดริดเท่านั้นนะครับก็จริงๆนะนักเตะชาวฝรั่งเศสเนี่ยคนนี้นะครับมีสัญญาหกปีแล้วก็ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่แปดสิบล้านยูโรหรือประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์อยู่นะครับก็ออเรนซูอาเมนี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่โอ้โหเป็นอนาคตที่ไกลของเรอัลมาดริดเลยนะครับกับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสกันนะครับล่าสุดนะครับอันโบโรโอราริโอริโอโซรานะครับก็เขาคือใครอ่ะเป็นนักฟุตบอลชาวสเปนนะครับเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กแล้วก็ปีกให้กับเรอัลมาดริดนะคนนี้นะแล้วก็ทีมชาติสเปนนะ ทีนี้เนี่ยเด็กคนนี้นะครับล่าสุดนะครับสโมสรยูเวนตุสนะครับอาจจะยื่นข้อเสนอนะครับเพราะว่าสัญญาของเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ และแนวโน้มดูจะไม่ต่อนะครับล่าสุดนะครับยูเวนตุสกำลังติดตามสถานการณ์ดีลนี้อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสโมสรเรอัลมาดริดจะเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ให้สำเร็จรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับได้ออกมาพูดให้ข้อมูลถึงบิซาก้านะโอเคลองฟังดูนะครับ เอริก เทนฮากกล่าวว่าอารอน วันบิซาก้านะครับกับดิเอโก้ ดาโลนะครับอาจจะต้องเป็นคู่แข่งกันถ้าแมนยูเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนใหม่ไม่ได้นะครับบิซาก้านะครับในฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วด้วยนะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับและเขาเล่นเกมสุดท้ายในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอ่ะเดี๋ยวนะเขาไม่ได้ลงสนามมายาวเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเซ็นสัญญากับ นักเตะแบ็คขวาคนใหม่นะครับก็น่าจะเป็นชื่อของแม็กซ์ไอรอนหรือไม่ก็ปาวาวอะไรประมาณนี้นะแต่ที่แน่นะครับ คือตัวของบิซาก้ามีปัญหาเยอะมากก็คงจะต้องถูกปล่อยตัวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิโอโก้คอสตากันนะครับล่าสุดนะครับดิโอโก้คอสตานะครับก็ต้องมาขอบคุณสโมสรปอร์โต้และก็ท่านประธานของปอร์โต้ด้วยนะครับมันเป็นเกียรติอย่างมากที่ผมได้ต่อสัญญากับสโมสรปอร์โต้และเรามีเป้าหมายที่สมเหตุสมผลนะเราต้องการเข้าสู่รอบลึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้น ผมมีความรับผิดชอบที่จะต้องเล่นให้กับสโมสรนี้ต่อไปรอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับในดีลสองดีลที่อาร์เซนอลคาดว่าจะเซ็นนะคาดว่านะก็คือยูริตีเดอมองนะครับแล้วก็เดียโรนะครับเดียโรเนี่ยไม่ใช่อามัดเดียโรนะ เดียโรเนี่ยเป็นนักฟุตบอล อ่าเดี๋ยวนะชาวเดี๋ยวนะอ่าแมนเดี๋ยวนะทีมอะไรเนี่ย อายุสามสิบเอ็ดปีนี่ไม่ใช่แน่นะครับอ่าเดียเนโรของสโมสรอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมจำศัพท์ไง นักเตะคนนี้นะครับนักเตะชาวบราซิลนะครับชาวบราซิลก็น่าจะเล่นติดทีมชาติบราซิลนะเป็นนักเตะของพาเมลัสโอเค คนนี้แหละที่อาร์เตต้าจะเซ็นสองดีลนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่างบประมาณที่อาร์เซนอลจะทุ่มจะทุ่มเท่าไหร่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเกลอาเมรอนกันนะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลด้วยนะครับล่าสุดนะครับมิเกลอาเมรอนนะครับก็เปิดใจแล้วนะครับว่าเขาเองเนี่ย ก็ได้มีการมีโอกาสคุยกับแจ็คกิลิสนะแต่แจ็คกิลิสก็มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรดีๆให้ปรับตัวนะครับนั่นก็หมายความว่าแหล่งข่าวจากโคโรนิกนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับ ตัวของมิเกลอาเมรอนเนี่ยกลายเป็นร่างทองแล้วเขายังได้รับคำแนะนำดีๆจากแจ็คกิลิสอีกนะครับก็แจ้งให้กับแฟนนิวคาสเซิลได้ยิ้มเลยแหละประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับเป็นเรื่องราวของสเตฟานเดอะฟริชนะครับเดี๋ยว ชื่อจริงเขาชื่ออะไรเนี่ยสเตฟานเดอะฟรายเดอะฟรายนะครับเดอะฟรายเอาเรียกตามนี้กันบางอ่านบางสื่อก็เขียนว่าฟริชนะครับ สเตฟานเดอะฟริชละกันผมชอบอ่านตามที่คำพูดนี้ตรงๆนะครับก็วันนี้เขาอายุสามสิบปีเนาะกับกองหลังของอินเตอร์มิลานเนี่ย คอนเต้จะเสริมนะครับคอนเต้จะเสริมนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกดีลหนึ่งนะครับคอนเต้ต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่และปีกขวาคนใหม่นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าตอนนี้นะคอนเต้กำลังปรับขนาดของทีมให้ใหญ่ขึ้นรอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมก็ได้พูดถึงอ่าอ่าแฮร์ริสันแอชบี้นะครับซึ่งสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยสนใจเด็กคนนี้มากนะครับเขามีสถิติที่ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเด็กเลย เรื่องราวของอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับมูโกโก้นะสู้กันสนุกแน่นะครับเรื่องราวของเอริกเทนแฮกนะครับได้กล่าวถึง นักเตะอย่างอย่างตัวของอามัดแล้วก็พวกฮันนิบอลเมชบี้พวกนี้ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับแต่แต่ทีมที่ไปยืมตัวต้องถูกโฉลกด้วยอามัดกำลังไปได้ดีกับซันเดอร์แลนด์นะครับก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนเรื่องราวของเฮนรี่แม็กไกวร์นะครับได้เปิดเผยเหตุการณ์ที่คานอสนะแต่ไอเรื่องขายนี่ก็ส่วนขายไปเนาะก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับส่วนเทรนต์ก็เหมือนกันเทรนต์เนี่ยกับเคนเนี่ยสามารถเล่นได้กับทีมชาติบราซิลได้เลยคือตัวของโรเบโตคาร์ลอสยืนยันนะครับเรื่องราวของเอลลิงฮาลันเนี่ยจะได้เปรียบเขาเลยเพราะว่าเขาจะมีเวลาพักสามสัปดาห์นะขณะที่คนอื่นแข่งฟุตบอลโลกอยู่นะ ฮาลันเนี่ยเก็บตัวแล้วก็เรียกความฟิตไว้นะครับก็โหฤดูกาลหลังน่าจะน่ากลัวนะเรื่องราวของมาซิโลเบซ่านะครับกำลังเจรจากับบอร์นมัธนะครับและคาดว่าน่าไม่น่ามีอะไรพลิกโผนะเรื่องราวของ แฮร์รี่เคนนะครับคอนเต้ต้องต้องจัดการดีๆนะถ้าเคนเจ็บละยุ่งเลยนะครับเรื่องราวของบุคโยซาก้านะครับอาร์เซนอลต้องการเซ็นสัญญากับผู้เล่นแบบเดียวกับบุคโยซาก้าอีกสักคนนึงเนาะโอ้โหยังโหดไม่พออีกนะครับ เรื่องราวของ ซาวิโอนะครับซาวิโอของแมนซิตี้นะครับเรื่องราวของคอนเต้ที่ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็เรื่องราวของสเฟนอูริชนะครับประตูของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แฟรงค์แซมโบของกองกลางของนาโปลีต่อสัญญาหมดเลยนะครับแล้วก็มิคาโลอ่านิคาโลมูริชเนี่ยอาร์เซนอลสนใจนะครับแล้วก็เรื่องราวที่ออนิซูอาร์เมนี่พูดมาทั้งหมดนะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับเรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับผมได้พูดหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เอานี้เย็นนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ